เราก็เป็นเพื่อนกันนะ แล้วเพื่อนสาวอีกคนก็ตอบกลับ ฉันว่าแกไม่ได้ลืมหรอกดาว แต่แกไม่เคยที่จะตั้งใจคืนต่างหากล่ะ แล้วพลก็สวนทันทีเหมือนกัน ใช่ พวกเราเบื่อกับคำแก้ตัวของแกแล้วนะดาว แล้วนิดก็ชี้นิ้วพูดกับดาว ดาวนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะ เธอกำลังทำลายความเป็นเพื่อนอยู่ เธอรู้ตัวบ้างไหม ส่วนดาวโดนเพื่อนทวงเงินแบบนั้นก็ได้ทำหน้าเศร้าเล่าความเท็จ แล้วต่อมาดาวก็ยังคงมาช้อปปิ้งเสื้อผ้าตามสบาย โดยที่ไม่คืนเงินเพื่อนแม้แต่บาทเดียว ว้าว เสื้อผ้าลดราคากำลังจะได้ของใหม่อีกแล้วสิ ดูสิ สวยทุกตัวเลยอะส่วนนิดกับฟ้าเห็นดาวมาซื้อเสื้อผ้าก็พึมพำคุยกัน แกดูสิฟ้า บอกว่าไม่มีเงิน แต่ก็ช็อปกระจาย ใช่ ฉันว่านะคราวเนี้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ส่วนดาวที่อยู่ในร้านก็รีบเอาเงินให้พนักงานคิดเงินได้เลยค่ะ ส่วนพนักงานก็รับเงินอย่างสุภาพ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ ส่วนนิดไม่รอช้าก็รีบเข้าไปหยิบเงินนั่น อุ๊ย นี่เงินของใครอะแล้วฟ้าก็รีบเสริม ใช่ เงินใครไม่รู้ เราเก็บได้พอดีเลยเนาะ ส่วนดาวก็หันมาตกใจเมื่อเห็นทั้งสองคน เฮ้ยนั่นมันเงินชนะคืนมาเดี๋ยวนี้นะนิด เงินแกตรงไหน แกไม่ยอมคืนเงินพวกฉัน เงินนี่ก็ถือว่าเป็นเงินของพวกฉันอยู่แล้ว แกลืมไปหรือเปล่า ค่าชาบูเนี่ยแกยังไม่คืนฉันเลยนะ ส่วนฟ้าก็รีบเสริมเหมือนกัน ใช่ เงินที่แกยืมฉันไปตั้งหลายพัน ก็ยังไม่เห็นจะคืน ไหนจะค่าห้องอีก ใช่ เงินค่าเช่าห้องด้วยกัน แกก็ไม่ยอมจ่าย นี่มันผ่านมาตั้งกี่เดือนแล้วฮะดาว ส่วนดาวได้ยินเพื่อนทวงเงินกลางร้านก็เกรี้ยวกราด พวกแกทำแบบนี้กับฉันได้ไงฮะ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันมีฉันจะคืนให้ คืนเหรอ แล้วเธอไม่คิดบ้างหรือไง ที่เธอทำกับทุกคนน่ะ มันยุติธรรมแล้วเหรอ ไม่ยอมคืนเงินแต่มาช้อปปิ้งกระจายแบบเนี้ย ใช่ และที่ผ่านมาแกก็โกหกซ้ำๆ แล้วก็ยังทำแล้วทำอีกเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ฉันขอโทษ แต่พวกแกก็เป็นเพื่อนฉันนี่ หัดเห็นใจฉันบ้างสิ แล้วแกล่ะเคยเห็นใจเพื่อนบ้างไหม สิ่งที่แกทำเนี่ยมันเรียกว่าเอาเปรียบ ใช่ นิดพูดถูก เราทนมาตลอด นี่ก็ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เธอต้องรู้สึกบ้าง พอดาวรู้ว่าตัวเองไม่ได้เงินคืนก็ร้องเสียงดัง โอ๊ย